พ่อบ้านทำปอมมองพี่น้องจ้ามาดูค่ะ ทำอะไรพ่อ
ซอยเนี่ย
โอ้ อย่างพี่น้อง
กินปะ
มันกินไม่ได้
ตอนสวยนี่จ้า
ว่าสิหลับว่าสินอน เครื่องยาวเลย ซื้ออีกว่านี่แมทเท่าไหร่อันนี้
ก็ซื้อ
แมทเท่าไหร่
อัน10 บาท
อัน10 บาท
ลองดู
ฮะ
ลองดูเนี่ย
ลองดู พวกมันนี่ก็ได้ขายอยู่ แต่ว่า
เอาน้ำแข็งย่างเซย
โอ้บ่ได้เปื่อยเบิดเด้อยังบ่อะไร
นี่กี่มาใส่ปอมมั้ง
ฮะ
กินก็มีเหรอ
อะไร
กินใส่ปอมก็มีเหรอ
นี่เราเห็นดิ
เนี่ยปอม
เขากินมัดเอาก้าวได้บ่
มัด มัดเอานี่แล้วเอาใส่ตาหญ้าตามไม้อีกก็ได้เอาสมัยบ่ฮื้อท่านได้ เดี๋ยวถ้าเห็ดลืมสอนมึงไว้อะ
เออคือบ่สอนสู้มองเลย
หูจักเฮ็ดไว้กูเป็น20 ปีนั่นเองนะบักข้าหนุ่ยพากูเฮ็ดกูเลยเฮ็ดเป็น มันเฮ็ด20 ปีแล้วนี่จะเสือ
ปากเจ้าเสียสินนะอะ
เมื่อกี้ยองค่ายได้ใส่เยอะปอมมอง
เออใส่เป็นอยู่ปะ
แต่ส่วนมากจะมองหน่อยมองสัน
เออ
ใส่ปอมใส่พวกตะกั่วแปะ
เออแล้วเฮ็ดเป็นอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวต้องกลัวแปรเขาหนีบเอาติบ่ ไม่ได้เฮ็ดสอดสอด
ใส่ครีมวัดเอานะระยะห่างระยะห่าง
เอออันนี้ก็เอาห่อตามไม้แล้วเขากะ
นั่นแหละ
เขาก็วัดเอาตามไม้
พอตู้ข่อยตะกั่วแปะล่ะพอหนีบเอาหนีบเอา
ตะกั่วแปรมันต้องสั่นต้องน้อยความห่วงยังไงสีเพชรมันก็ของไปแล้วนะจ๊ะเนาะ
ตะกี้นะเพิ่นเฮ็ดตะกั่วแปะล่ะข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ด
บอกว่ามีแล้วตะกั่วแปรเท่านั้นตะกั่วแปรน่ะ มันต้องสาวกลมเออบ่แม่นสาวสาวแบบสาวใส่มันน่ะ สาวอันน่ะทั้งความนั่นจานเนาะ
ดูค่ะ เอ้าท่อบ่ท่อก็บ่เป็นหยังล่ะ
ก็ขี้เกียว
บ่ได้เกี่ยวกัน
มัดนั่นคือ มัดไว้ว่ามันจมซื้อจ้าเออไว้เพราะมันตึง
นั่นเหรอ
ให้มองมันตึงมันมองมันตั้งจ้าเดี๋ยวเนี่ยมันหน่อยเขาก็ใส่ที่เขาตรงนี้มันหน่อย
โอ้นี่10 บาทมันก็ได้หลายเติบอยู่
เนี่ยเส้นละ10 บาทจ้า
เอาขึ้นไว้เทิงบ้านเด้อมันค่อยบ่สอบหาถุงยางไว้มันค่อยบ่เปื้อน
มาก็ใส่ถุงยางไว้
เออเนี่ยถิ่มไปยังล่ะ ดังไฟก็บ่
ได้ทันบ่
ได้แล้วล่ะ
นี่เราที่ขี้เขานั่นนั่นอยู่
อันข่อยเห็นพ่อตู้ข่อยใส่ตะกี้คนหนีบแต่ลูกแปรหนีบมือหนีบบับหนีบบับเอาโลดอันที่เป็นตะกั่วอันเป็นแบนๆหั่นนะ แบบนี้เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งขายอยู่ว่ะ
นี่ไม่ไปชื่อเขายังถามลูกกลมลูกแบน
เอ อ เออ
มีบ่เนาะจ้ะเนาะ ว่าเนี่ย
ส่วนหลาย ส่วนหลายลาวสิซื้อแต่ลูกแปเด้
ลูกนี่เขาสาว โอ้ย เขาว่านะเขาก็ใส่เป็นเบิดละ ยังไงเขาก็ใส่ลูกกลมคือกันนะ
ซอยหนังยางพารา เสร็จแล้ว เข็มดวงนี่แบบว่ามันบ่เข้าซีดเสีย